สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนพละศึกษากันนะคะอ่าวันนี้ครูตู่จะมาสอนเรื่องการ อ่าการออกกำลังกายแบบกระโดดตบนะคะอ่าการออกกำลังกายแบบกระโดดตบเนี่ยทำทำให้ร่างกายทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยได้ออกกำลังกายหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขานะคะได้ออกกำลังกายหมดเลยอ้าวมาดูขั้นตอนและวิธีการทำนะคะอ่าครูตู่จะสาธิตให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นักเรียนทำเป็นจังหวะอย่างนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำคล่องแล้วนะนักเรียนก็ทำคลิปส่งให้คุณครูกระโดดตบสิบครั้งแบบนี้นะคะ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเสร็จแล้ววันนี้นักเรียนก็ให้คุณแม่ ถ่ายคลิปให้นักเรียนนะคะแล้วส่งมาให้ครูตู่นะคะอ๋อครูตู่ลืมบอกไปครูตู่อาจจะแต่งกายไม่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใส่กางเกงขายาวนุ่งกางเกงขาสั้นก็ได้นะคะแถมวันนี้ครูตู่ก็มีหมวกด้วยเพราะอากาศมันร้อนค่ะและที่สำคัญก็คือว่า ครูตู่ทำคลิปตั้งแต่วันเสาร์ค่ะครูตู่ไปออกกำลังกายมา ครูตู่ก็อยากให้เด็กๆของครูตู่นะมีร่างกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีนะเด็กๆออกกำลังกายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ